สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่ค่ะ ถ้าเราอยากรู้นะคะว่าตัวเรานะคะสามารถกู้สินเชื่อ ของธนาคารออมสินได้หรือเปล่านะคะเช็คง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เรานะคะสามารถเช็ควงเงินกู้ผ่าน Official Line จี เอส บี Society แป๊บเดียวเราก็รู้ได้เลยค่ะ เพียงแต่แค่ว่าเรานะคะหยิบมือถือเราขึ้นมานะคะ ถ้าเรามี Pre-Screening นะคะ เป็นระบบตรวจสอบคุณสมบัติ ของผู้ที่ต้องง่ายนะคะ ขั้นตอนแค่เจ็ดขั้นตอนแป๊บเดียวเราก็รู้ผลได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ วิธีการแรกนะคะ เราไปเช็คกันเลยค่ะ วิธีการแรกนะคะก็คือเรานะคะเข้าไปที่หน้า ไลน์ นะคะ Official นะคะของ จี เอส บี Society นะคะ จะมีเฉพาะในระบบของ ไลน์ ของ จี เอส บี Society นะคะ เท่านั้นนะคะ พอเราเนี่ยค่ะเข้าไปที่หน้า ไลน์ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือ ให้เรานะคะ กรอกข้อมูลค่ะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็คือตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ก็คือจะมีชื่อนะคะ มีนามสกุล เพศนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ กรอกรายละเอียดตามที่ขึ้นตามหน้าจอได้เลยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ เลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เราสนใจนะคะ จากเจ็ดผลิตภัณฑ์สินเชื่อนะคะ ก็จะมีสินเชื่อเคหะ ออมสินบ้านแลกเงิน บัตรเครดิต บัตรสินเชื่อเงินสด สินเชื่อประชารัฐเพื่อสูงวัย สินเชื่อธนาคารประชาชน แล้วก็สินเชื่อธนาคารสุขใจนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะ พอถึงขั้นตอนที่สี่นะคะ เขาก็จะขึ้นมานะคะ ว่าให้เราตรวจสอบการพิจารณาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ว่าให้เรานะคะเลือกการตรวจสอบพิจารณาเบื้องต้น สามารถเลือกตรวจสอบด้วยได้โดยนะคะในการกรอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเลือกให้เจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อกลับก็ได้นะคะ ส่วนขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการนะคะกรอกข้อมูลนะคะ เพื่อวิเคราะห์ผลเบื้องต้นค่ะ ซึ่งระบุรายได้แล้วก็ภาระหนี้นะคะ ตามรายละเอียดที่เขาให้มานะคะ เราก็กรอกไปตามนั้นได้เลยนะคะ ส่วนนะคะขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ทางหน้าจอนะคะ ก็จะแสดงผลเบื้องต้นการพิจารณาเบื้องต้นให้เราทราบนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดมาให้หมดเลย แล้วก็เขาก็จะมีให้เราเลือกสาขาที่เราต้องการใช้บริการนะคะ แล้วก็ให้เราระบุเนี่ยสาขาของธนาคารออมสินที่เราต้องการจะติดต่อ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ในการดำเนินการค่ะ ข้อมูลที่เหมียวให้ไปเนี่ยนะคะ ลองไปเช็คดูนะคะ เป็นการเช็คเบื้องต้นได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยถ้าเราต้องการกู้เงินออมสินเราจะผ่านหรือเปล่านะคะ ถ้าเรามีคำถามอะไรนะคะ เราสามารถกดเข้าไปที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ